สามพูดเลย
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กับช่อง BOKEH TV ค่ะ
ทำไมรถพ่อเละเทะจังเลยลูก
เพราะ เพราะเรานะคะผ่านป่ามาเยอะมาก
ใช่ไหมครับเจอป่าอ้อยด้วยเรากำลังจะไปที่ไหนลูกตัวนี้ครับ
สระมรกตที่จังหวัดขอนแก่น
เหรอสระมรกตแล้วลูกเป็นไง
ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราไง
หนูหนูพาไปดูได้ไหม หนูพาไปดูได้ไหมคะ อ่ะไปพาไปดูครับผมเขาเรียกว่า Blue Lagoon นะเพื่อนๆครับถามว่านักท่องเที่ยวมีไหมมีครับผมดูครับ นู่นครับฝั่งโน้นนะครับมีรถมาเต็มเลย อ่ะเดี๋ยวโบเก้จะพาไปดูนะครับเอาไปเลยลูกปีนเลย อุ้ย โอ้ยลูกสาวพ่อเอาเดินเข้าไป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  อ่าอย่าตกสระนะ อุ้ย
รีบูจริง
สวยมากเลยอ่ะ โอ้โห เพื่อนๆ เก้เดินไปตรงนี้ค่ะตรงที่เขาถ่ายรูปเดินไปค่ะ เดินไปค่ะ สวยจริงนะแม่เนาะ
จ้าสวยมาก
โบเก้สวยมากเลยอ่ะ อันนี้คือกล้อง วิดีโอที่เราเห็น แบบนี้เลยนะเพื่อนๆโบเก้บรรยายหน่อยเป็นไงบ้างสวยไหม
สีฟ้าเลยอ่ะ
ไปเดินไปเดินไปมา
ไหนสีเขียวอ่ะ
สวยเนาะอืมดูสิ
เห็นแต่สีฟ้าอันนี้มรกต
ไปไปดูที่เขาถ่ายรูปตรงนั้นลูกยังไม่มีใครเลยครับโบเก้พาไปหน่อยละเร็วเร็วคุณแม่ตามมาเร็วนะครับ
คุณแม่ไม่ค่ะ
ไปไปเร็ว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  นี่ตรงนี้ก็เป็นจุดเช็คอินนะครับอ่าเป็นจุดเช็คอินนะครับ Blue Lagoon ตรงนี้เลยลูกเห็นไหมนี่ในภาพ แล้วก็เราต้องเดินลงไปทางโน้นลูกเดินไปทางโน้นดีกว่าระวังลื่นนะ ระวังลื่นนะตรงกลางเข้าไปครับตรงกลางก่อน <laughs> อ่าเดินตรงนี้ครับมันมีขั้นบันไดครับลูกเดินไปเลยครับ ไปอยู่โขดหินโขดนั้นก็จะได้ภาพสวยๆคุณแม่มาครับผมยังไม่มีนักท่องเที่ยวเลย อ่าคุณแม่ลงไปกับลูกเดี๋ยวคุณพ่อจะถ่ายรูปสวยๆให้โอ้มันสวยจริงอ่ะ อ่า เราไม่เคยมาครับเราเห็นแต่อยู่ในภาพ สวยจริงครับโบเก้หันมาหาพ่อสิลูกเก้กับแม่หันมาสิ เป็นไงโอ้โหสวยมากเพื่อนๆเดี๋ยวคุณพ่อขอเวลาถ่ายรูปก่อนเป็นนั่งโขดหินฝั่งนี้ลูกให้แดดโดนหน้า โอเคครับเดี๋ยวคุณพ่อขอถ่ายรูปให้คุณแม่กับลูกสาวก่อนนะครับ สวยมากเพื่อนๆครับ
ร้อนมาก
เดี๋ยวเขาบอกว่าประมาณ สิบหกสามสิบ อ่าเขาจะระเบิดหินนะครับปึ้งปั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 งเลยน่ากลัวมากครับตรงนี้ครับเขาจะระเบิดลงมาเรื่อยๆนะครับ
ระเบิดตรงไหนอ่ะ
ข้างในข้างในข้างใน
นี่เหรอ
ใช่จะเสียงดังมากเขาก็จะห้ามนักท่องเที่ยวเข้ามาเลยลูกตรงนี้ครับประมาณ สิบหกจุดสามศูนย์ เดี๋ยวให้ได้ยินเสียงรถไหม เขากำลังขูดหินอยู่ สวยไหมลูกที่นี่สวยไหมบอกเพื่อนๆสิ
ไหนแม่
อยู่ที่อำเภอภูผาม่านจังหวัดขอนแก่นนะเพื่อนๆครับผม แล้วก็เข้ามาลำบากโอ้รถนักท่องเที่ยวมาเยอะนะเพื่อนๆมีรถตู้รถอะไรมาด้วยนะครับโอเคครับสวยมากเลยปิดคลิปหน่อย
คนที่ชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ด้วยนะคะตอนนี้โบเก้ขอตัวลาไปกินข้าวกันนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ครับผม Blue Lagoon ครับ สุดๆครับสวยมากครับ